ถ้านครราชสีมาคิวมินซีวีซีของเราชนะจะไปเจอใครจะไปไขว้สายกับใครมาฟังกันค่ะณเวลานี้นะคะการแข่งขัน
ค่ะ
เอ วี ซี Women Champions League สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะโดยเมื่อวานนี้นะคะวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยทางโคราชของเราเนี่ยนำทัพโดยพี่ออนุมาสิทธิรักษ์ออมสินสศิภาพรจันทวิสูตรแล้วก็ยังมีน้องๆนะคะที่จากรบุญเลิศวารุณีการรำวิรัญยุพาเอสิริมามานะกิจและอีกหลายๆคนเลยนะคะร่วมการแข่งขันในรายการนี้รายการวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียเนี่ยนะคะเขาจะเอาแค่สองทีมค่ะของรายการก็คือทีมแชมป์และรองแชมป์เข้าไปสู่รายการสโมสรโลกนะคะปีที่แล้วเนี่ยทางโคราชของเราได้เหรียญทองแดงนะคะพลาดไปนิดเดียวทำให้
วา
เอ็น อี ซี Red Rocket ของทางญี่ปุ่นแล้วก็ แอล พี Bank นินบินอย่างที่พิสเวียนทางเวียดนามเนี่ยได้เข้าไปสู่การแข่งขันชิงแชมป์โลกนะคะปีนี้ไม่พลาดแน่นอนแอดเชื่อมั่นค่ะเชื่อมั่นในโคราชของเรานะคะโดยเมื่อวานทางโคราชของเราเอาชนะออสเตรเลียไปแบบเร็วมากคือแข่งขันเร็วมากๆนะคะโคราชชนะไปสามต่อศูนย์เซตเลยค่ะวันนี้นะคะวันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นการแข่งขันระหว่างโคราชนะคะแข่งกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์อย่าง พี แอล ดี ที นะคะคือถ้าโคราชชนะในวันนี้นะคะโคราชก็จะเข้ารอบเข้าไปแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะคะโคราชของเราเนี่ยอยู่กลุ่ม D นะคะกลุ่ม D เนี่ยจะไขว้สายกลับกลุ่ม A นะคะซึ่งซึ่งอะไรกลุ่ม A มีครีมไลน์ของทางฝั่งเจ้าภาพซึ่งครีมไลน์ก็เอาชนะมาแบบดุดันมากๆคือคือเก่งอยู่แล้วอะคือครีมไลน์ใครๆก็รู้ฟอร์มมานะคะว่าเก่งอยู่แล้วแถมเป็นเจ้าภาพอีกแถมกองเชียร์ในสนามฟิลิปปินส์เนี่ยเขามาเต็มแน่นให้ความสำคัญกับนักกีฬาของเขามากๆถ้าโคราชชนะวันนี้ก็จะไปเจอแบบพบกันหมดในกลุ่ม A นะคะซึ่งแอดเชื่อว่ามีครีมไลน์ทางฝั่งฟิลิปปินส์แน่นอนค่ะและก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะได้เจอคาซัคสถานด้วยซึ่งเป็นทีมที่เคยได้เหรียญในรายการนี้มาแล้วถึงสี่ครั้งค่ะแฟนๆสงสัยนะคะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยทำไมถึงส่งมาตั้งสามทีมนะคะทีมครีมไลน์ทีมเปรโตกัสทีม
และ ค่ะ
พี แอล ดี ที นะคะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าภาพด้วยค่ะแล้วก็การแข่งขันรายการนี้ก็ให้นักกีฬาของแต่ละประเทศเนี่ยส่งเข้าสมัครกันได้แล้วก็ เอ วี ซี ก็เลือกตามความเหมาะสมได้ค่ะแต่หลักๆแล้วก็คือต้องเป็นแชมป์ลีกของแต่ละประเทศนั้นๆน่ะนะคะนอกเหนือจากนั้นก็ดูตามความเหมาะสมเช่นเจ้าภาพส่งมาสามทีมเลยค่ะดังนั้นนะคะรอบก่อนรองชนะเลิศเราก็จะไม่ไขว้สายไปเจอเวียดนามนะคะเราจะไขว้มาเจอฟิลิปปินส์กับคาซัคสถานแน่นอนค่ะทุกคนคือกลุ่ม A จะไขว้มาเจอกับกลุ่ม D ซึ่งกลุ่ม D ก็มีเราเนี่ยแหละค่ะส่วนทางกลุ่ม C ที่มีเวียดนามนะคะจะไขว้สายไปเจอกับกลุ่ม B นะคะคือไม่รู้เลยว่ามาถึงวันนี้แล้วเวียดนามจะชนะ ไซป้าจากฝั่งอิหร่านหรือไม่ถ้าเวียดนามแพ้เวียดนามก็ไม่ได้เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศนะคะเพราะเวียดนามก็จะแข่งวันนี้เหมือนกันค่ะตอนเก้าโมงเช้าส่วนไทยของเราโคราชนะคะจะแข่งกับฟิลิปปินส์ที่เป็นเจ้าภาพเวลาบ่ายสามนะคะ สิบห้านาฬิกาตรงค่ะดังนั้นแอดก็อยากมาให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ดูนะคะ
ถึงแม้ว่าการถ่ายทอดสดรายการนี้นะคะจะต้องสมัครสมาชิกดูผ่านวอลเลย์บอลเวิลด์วอลเลย์บอลทีวีนะคะแต่ว่า
แอดอยากให้แฟนๆได้ดูนะคะก็ถ้าใครอยากดูตามช่วงเวลาหรือใครอยากดูคู่ไหนนะคะก็สามารถทักแชทเพจ Facebook ของแอดมาได้กดติดตามก่อนนะคะแล้วค่อยทักมาดูกันรอลุ้นกันนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้โคราชของเราด้วยในชัยชนะวันนี้คือถ้าชนะก็คือเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศแน่นอนแล้วก็จะไปหนักในการเจอเจ้าภาพอย่างครีมไลน์หนักจริงๆค่ะก็ภาวนาค่ะเพราะว่าแอดดูตั้งแต่ปีที่แล้วก็ก็คือดุเดือดเผ็ดมันในที่นี้คือเป็นกำลังใจให้โคราชอะเพราะว่าโคราชพลาดมาในปีที่แล้วแล้วปีนี้ก็มาด้วยความตั้งใจอีกครั้งเข้าใจปะคือถ้ามันไม่เข้ารอบอีกครั้งอะแอดก็มองว่าทางโคราชก็คงใจแป้วแหละเพราะอะไรเพราะว่าปีหน้าโคราชก็จะไม่ได้แข่งแล้วค่ะถ้าดูตามแชมป์ของลีกไทยปีนี้นะคะมันก็เป็นซูพรีมใช่ไหมปีหน้าก็จะเป็นซูพรีมที่เข้าร่วมการแข่งขันแทนโคราชแล้วนะคะนอกจากว่าซูพรีมไม่อยากเข้าร่วมแล้วก็ส่งตัวแทนโคราชอีกครั้งแต่แอดว่าไม่น่าใช่ค่ะยังไงปีหน้าก็คงจะเป็นซูพรีมทิพยชลบุรีค่ะที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันรายการสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียแน่นอนด้วยตามหลักนะคะดังนั้นปีนี้ก็เรียกได้ว่าเหมือนจะเป็นแบบปีปีสุดท้ายของโคราชที่ไม่รู้ว่าในอนาคตแชมป์ไทยแลนด์ลีกจะเป็นโคราชอีกไหมนะคะก็เป็นกำลังใจให้โคราชแบบที่สุดเลยค่ะในการทำถึงฝันทำถึงเป้าหมายของตัวเองให้ได้ในการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะแฟนๆวอลเลย์บอลคิดว่าอย่างไรคะวันนี้โคราชของเราเนี่ยจะชนะเจ้าภาพอย่าง พี แอล ดี ที ฟิลิปปินส์หรือไม่และถ้าเราชนะในรอบนี้เราก็ต้องไปแข่งกับเจ้าภาพครีมไลน์ซึ่งเป็นแบบสโมสรจัดหนักจัดเต็มอีกโหเราจะชนะฟิลิปปินส์หรือไม่คะเราไปแข่งบ้านเขาด้วยแฟนคลับเขาก็เต็มสนามไปหมดอ่ะสู้ๆโคราชวันนี้นะคะบ่ายสามโมงเย็นเจอกันค่ะ